เรื่องราวของยูทูบเบอร์ต่างชาติกับประสบการณ์การถูกหลอกโดยมิจฉาชีพระดับเซียนของที่นี่ ประเทศเนปาล กับกลวิธีการหลอกเอาเงินนักท่องเที่ยวที่แนบเนียนและนุ่มนวลที่สุด จนตัวเขาเองยอมรับว่าเสียเหลี่ยมที่ต้องเสียเงินให้กับคนพวกนี้ไป เขายืนอยู่ในเมืองกาฐมาณฑุ เมืองหลวงของประเทศเนปาล กำลังเดินแบกกระเป๋าใบใหญ่ มุ่งหน้าไปยังสถานีรถบัส เพื่อขึ้นรถไปยังเมืองแห่งหุบเขาอย่างนากากอต จุดหมายปลายทางของวันนั้นดูเรียบง่าย แค่จะขึ้นรถไปชมวิวบนภูเขาที่สวยงามของที่นั่น แต่เหตุการณ์ระหว่างทางนี้เองกลับกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่เขาไม่มีวันลืม ระหว่างที่เขากำลังเดินไปตามถนนที่เต็มไปด้วยร้านค้า มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินสวนมา และจ้องเขาอย่างตรงๆ ไม่ใช่แค่เหลือบมองธรรมดา แต่เป็นสายตาที่ล็อกเป้าหมาย เหมือนเจอเหยื่อที่รออยู่ ชายแปลกหน้ารีบเดินเข้ามาหาเขา ท่าทีเป็นมิตร ยิ้มกว้าง แต่น้ำเสียงและวิธีเข้าหาแปลกกว่าคนทั่วไปเล็กน้อย ชายแปลกหน้าเริ่มคุยกับเขา ชวนเขาคุยเหมือนคนรู้จัก บรรยากาศในตอนนั้นดูไม่อันตรายเลยสักนิด กลับกันมันดูเปิดใจมากกว่าด้วยซ้ำ ชายแปลกหน้าได้เล่าเรื่องตัวเองแบบละเอียด ทั้งชื่อจริง ชื่อเล่น บ้านเกิด ประวัติชีวิต และบอกด้วยว่าตัวเองเป็นอาสาสมัครที่ช่วยเด็กกำพร้าหลังแผ่นดินไหวในปี 2015 การเล่าเรื่องของเขาเต็มไปด้วยรายละเอียดซึ่งฟังดูจริงใจมากพอที่จะทำให้คนฟังวางใจ และตลอดทางที่เดินไปด้วยกัน ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เป็นมิตร ไม่เร่งรัด เขาไม่ได้พูดถึงเงินเลยแม้แต่นิดเดียว แต่กลับพูดว่า ไม่ต้องกลัว ผมไม่ได้เป็นไกด์ ไม่คิดเงิน ประโยคนี้ฟังดูดี แต่เป็นหนึ่งในเทคนิคสำคัญของกลุ่มมิจฉาชีพ เพราะจะทำให้เหยื่อรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่การหลอก จากนั้นชายแปลกหน้าก็เริ่มพูดถึงเทศกาลสำคัญ ที่จัดขึ้นในวันนี้ คือเทศกาลมกรสังกรานติ เป็นเทศกาลแห่งการแบ่งปัน เพื่อช่วยเหลือคนยากจน แจกอาหาร เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ให้ผู้ด้อยโอกาส เขาอธิบายอย่างตั้งใจ เหมือนคนอยากแบ่งปันวัฒนธรรมจริงๆ บรรยากาศตอนนั้นดูดีมาก จนยูทูบเบอร์หนุ่มรู้สึกว่านี่อาจเป็นโอกาสดีที่จะได้ทำความดีระหว่างท่องเที่ยว หลังจากเดินคุยกันมาได้สักพัก ชายแปลกหน้าก็บอกเขาว่า ก่อนถึงป้ายรถเมล์มีร้านขายของแถวนี้ ขอให้เขาแวะแป๊บเดียว น้ำเสียงสบายๆ ไม่เร่ง ไม่บังคับ พอเดินไปถึงร้าน ชายคนนั้นก็บอกให้เขาปิดกล้อง เพราะไม่อนุญาตให้ถ่าย ประโยคนี้เป็นสัญญาณแรกที่ทำให้บรรยากาศเริ่มเปลี่ยน และทำให้เขาเอะใจ เมื่อเดินเข้าไปในร้านขายของท้องถิ่น บรรยากาศดูปกติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่ดูปกติเลย ชายคนนั้นเริ่มพูดกับเจ้าของร้านเป็นภาษาฮินดีอย่างรวดเร็ว จนเขาฟังไม่ออก ไม่ถามเขาสักคำว่าอยากบริจาคอะไรไหม หรือมีงบเท่าไหร่ แต่คุยกับเจ้าของร้านเหมือนมีแผนการอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าของร้านก็ได้ประกาศราคาสิ่งของที่ต้องซื้อบริจาคออกมา เป็นเงินรวม 7,500 รูปีเนปาล ซึ่งเป็นราคารวมของสิ่งของหลาย ๆ อย่างที่จะนำไปบริจาค ตัวเขาขณะนั้นถึงกับงงไปเลยทีเดียว เพราะจำนวนเงินนี้สูงผิดปกติสำหรับการซื้ออาหารพื้นฐานในประเทศที่ค่าครองชีพต่ำแบบนี้ อีกอย่างเขาไม่คิดว่าจะต้องจ่ายเงินเยอะขนาดนั้น เขาเพียงแค่อยากจะทำบุญกับคนยากจนแค่ประมาณ 500 ถึง 1,000 รูปีเท่านั้น เมื่อเห็นว่าเหยื่อเริ่มลังเลที่จะทำบุญ ชายแปลกหน้าจึงเสนอให้เขาซื้อแค่ของสำคัญอย่างเช่นข้าว นม เพื่อบริจาคก็ได้ แต่สุดท้ายยูทูบเบอร์หนุ่มก็เลือกจะซื้อแค่ข้าวสารกระสอบใหญ่ 25 กิโลกรัม ราคา 3,000 รูปีให้เท่านั้น ชายแปลกหน้ารีบพูดให้ฟังว่า นี่ไม่ใช่ของหรูหรา แต่เป็นของจำเป็นสำหรับเด็กที่นี่ พร้อมสัญญาว่าจะส่งคลิปการบริจาคครั้งนี้ไปให้เขาดูทาง WhatsApp ทำให้ดูเหมือนเป็นการบริจาคที่เหมาะสม ทั้งที่จริง นี่คือการปูทางให้เหยื่อจ่ายเงินก้อนใหญ่นั่นเอง และในขณะที่ชายแปลกหน้าพูดภาษาอังกฤษกับยูทูบเบอร์หนุ่มเพื่อรักษาภาพลักษณ์ เขาก็ได้หันไปพูดภาษาฮินดีกับเจ้าของร้านเป็นระยะระยะ ซึ่งภายหลังที่เขาได้ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนชาวเนปาลและอินเดียของเขาดูแล้ว ถึงได้รู้ความจริง ว่าคำพูดที่ชายแปลกหน้าได้บอกกับเจ้าของร้านนั่นคือ ฉันจะพาเหยื่อไปขึ้นรถนะ แล้วจะกลับมาเอาเงินในอีก 30 นาที นี่คือจุดที่แผนทั้งหมดชัดเจนและทำให้ยูทูบเบอร์หนุ่มเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด ชายแปลกหน้าอยากให้เหยื่อซื้อของชิ้นใหญ่ เช่นถุงข้าวหนักๆ พร้อมกับอ้างว่า ตัวเองยกของไม่ได้ เพราะเจ็บกระดูกเชิงกราน ต้องหาคนมาขนไปบริจาคอีกที ข้ออ้างดูสมเหตุสมผลเพื่อไม่ให้เหยื่อขนของไปจากร้านในทันที และหลังจากที่เหยื่อจ่ายตังค์และออกจากร้านไปแล้วนั้น ก็ค่อยกลับมาภายหลังเพื่อมารับเงินสด แทนที่จะซื้อของไปบริจาคจริง ๆ นั่นเอง ในตอนนั้นเมื่อสถานการณ์เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ ยูทูบเบอร์หนุ่มก็ตัดสินใจถอยทันที พร้อมบอกว่าขอบริจาคแค่นี้ก่อนนะ เพราะเขาก็ต้องกลับมาที่นี่ในอีกไม่กี่วันอยู่ดี แล้วรีบจบการสนทนาไปเลย จากนั้นชายแปลกหน้ายังคงแสดงบทคนดี เดินไปส่งถึงป้ายรถบัส ชี้ทางให้อย่างอบอุ่น แต่ความจริงคือเขากำลังรอเหยื่อคนต่อไป หรือไม่ก็รอให้เหยื่อรายนี้กลับมาจ่ายในภายหลังอีกนั่นเอง หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไป ยูทูบเบอร์หนุ่มติดต่อชายคนนั้นแต่ไม่มีการตอบกลับ ไม่มีคลิปการบริจาค และไม่มีคำอธิบายอะไรทั้งสิ้น และสุดท้ายก็บล็อกเขาไปเลย เมื่อได้สอบถามเพื่อนชาวเนปาลและอินเดียของเขาและตรวจสอบภายหลัง ก็พบว่านี่เป็นรูปแบบสแกมสายบุญที่เกิดบ่อยในย่านสถานีรถบัสของกาฐมาณฑุ เป็นการหลอกที่ไม่ใช้ความรุนแรง แต่ใช้ความไว้ใจ ความสงสาร และความเป็นมิตรเป็นอาวุธ ชายแปลกหน้าไม่ได้ตั้งใจจะบริจาคอะไรให้ใครทั้งนั้น แค่ต้องการให้เหยื่อจ่ายเงินซื้อของ แล้วเขาก็กลับมาเอาเงินทีหลังแบบง่ายๆ และใสสะอาดกว่าการขโมยของหลายเท่า นี่คือหนึ่งในกลโกงแบบนุ่มนวลที่ดูเหมือนเป็นคนดีมีเมตตา แต่จริงๆ แล้วคือแผนการทางจิตวิทยาที่แยบยล คนที่ตามไม่ทันก็อาจจะตกเป็นเหยื่อแบบไม่รู้ตัวเหมือนที่เขาโดน เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับนักเดินทางทุกคนว่า คนที่ดูเป็นมิตร ชอบยื่นมือมาช่วยเหลือคุณ อาจไม่ได้มาเพื่อช่วยคุณจริงๆ แต่อาจมาเพื่อให้คุณช่วยตัวเขาเองต่างหาก